ขนมเบื้องไส้เค็มใครชอบมาทางนี้ 1 นาทีนี้ทำเป็นเลย เรามาผัดไส้กัน เราจะใช้กุ้งอัตราส่วนคุณแม่จะทิ้งไว้ให้นะคะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างยกเว้นใบมะกรูดนะคะ ลงไปผัดพร้อมๆกันเลย สีก็จัดแต่งตามใจชอบเลย จะเป็นสีส้มสีแดงนะคะ เราจะผัดไม่ให้แห้งมากนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่ใบมะกรูดซอย เสร็จแล้วเราไปทำแป้งกัน แป้งก็อัตราส่วนก็จะทิ้งไว้ให้เช่นเคย ไปดูได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องนวดนะคะ แล้วก็พักแป้งด้วยค่ะ ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ เราจะนวดแป้งจนกว่าแป้งจะได้ที่ แล้วก็มีความเหลวประมาณนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการตีครีม หลายคนมีปัญหาง่ายนิดเดียว อัตราส่วนคุณแม่จะทิ้งไว้ให้ ตีให้ได้ยอดแบบนี้ เราก็จะไปขึ้นตัวขนมได้เลยนะคะ วันนี้คุณแม่ใช้เตาเครปนะคะ ใส่กระทะก็ได้ เป็นเทฟลอนจะดีค่ะ ขึ้นละเลงได้เลย ใส่ครีมตามชอบ ใส่ไส้ตามชอบ